สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะ นี่มันนิ่มมากเลย อันนี้ก็จะเป็นสกุชชี่อันแรกของเรานะคะ รีวิวสกุชชี่อันแรกที่ซื้อมาเลยนะ อันนี้เราซื้อที่บิ๊กซีนะคะ ราคา 19 บาทเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ slow นะ ของไม่แท้นะคะ ไม่ slow แต่ว่าจริงๆอะหน้ามันสวยกว่านี้อีก แต่ว่าเราเอาสลามเหลวๆไปราดมัน มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นขุยๆ นี่เปื้อนอะไรก็ไม่รู้ เปื้อนสลามเหรอมั้ง เราชอบเอาสลามเหลวไปราดหน้ามัน เพราะคิดว่ามันคือซอสสกุชชี่นะคะ นี่เราก็จะมาเล่นให้ดูนะ ไม่สโลว์เลย ลองด้านข้างดิ ก็ไม่ค่อยสโลว์นะ ข้างนี้ก็ไม่สโลว์ เล่นด้านหลังดีกว่า ไม่สโลว์เท่าไหร่นะคะ เราจะสปริงมันให้ดู ไม่สโลว์ทุกด้านเลยนะ ไม่สโลว์ทุกครั้งอะ ไม่เคยสโลว์เลย ค่ะ คลิปหน้าก็จะเป็น คลิปหน้าที่เราจะเล่นนะคะ ก็จะเป็นคลิปรีวิวหนังสือสวนปริศนานะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ